อาเยเยการบ้านเธอเหลือเยอะไหม
ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
การบ้านเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับเซลล์
เซลล์ขายของโซลาร์เซลล์เกี่ยวกับร่างกาย
ใช่ใช่
เห็นไหมหนูเป็นเด็ก bio มาก่อนจะบอกให้ เห็นหน้าโง่แบบนี้ก็โง่นั่นแหละค่ะทุกคน
ฝากนิ้วจิกอาจีด้วยนะ
รู้ว่ารักเธอไม่เคยเปลี่ยนไปเลยที่รัก ความรักที่มีให้เธอ มันยังคงเหมือนเดิม จากนี้ชั่วนิรันดร์เธอคือหนึ่งเดียวในหัวใจ จะรักเพียงเธอไปจนวันตายต่อให้โลกต้องแตกสลายก็ยังเหมือน
ไปลอยกับใคร ไปคนเดียวเผื่อว่าแบบว่ากำลังลอยไปเอ๊ะ กระทงนั้น1,100โดด
ไม่ต้องห่างใคร
โดด
ไปอะไรอ่ะ
หนูเหรอน่าอยากไปคนเดียว เพราะว่าปกติทุกปีไปกับพ่อไปกับแม่ไปกับคนที่บ้านอะไรอย่างงี้อยากลงคนเดียว
สนุกนะไปคนเดียว
แล้วก็บังเอิญไปเจอกันแล้วก็ทำเรื่อง
เก็บแย่งกันกระทง
Oh, I just wanna be เธอเธอได้ยินไหม เธออยู่ตรงที่ใด Oh เธอได้ยินแล้วก็ขอให้เดินผ่านมา เธอได้ยินแล้วก็ขอให้
จะเป็นกระทงแบบ
เข้ามาลองเอา
โซเชียลมีเดียช่วงนี้โควิดไง โซเชียลมีเดียใช่ swipe swipe เอาก็คือเราจะดีไซน์ กระทง
เอาเปิดธุรกิจร่วมกันมา
จับมือจับมือของบริษัทใหญ่
คือสิ่งของเราก็จะเป็นการดีไซน์กระทง เรามีดีไซเนอร์ระดับประเทศนั่นก็คือกรณีนะคะ ออกดีไซน์กระทง
ใช่คุณสามารถบอกมาได้ว่าอุ้ยอยากได้สีม่วงอุ้ยอยากได้สีเขียวนีออนอะไรอย่างงี้
ไซส์อะไรเนาะ
ใช่แล้ว
เธอเธอได้ยินไหม เธออยู่ตรงที่ใด
คอยดูนะสักวันฉันจะตาย ไม่มีก
ฉั
วันนี้แหละ แกจะตาย เหมือนลืมบท
อ๋อเหรอ ได้เรื่องอยู่
เรากำลังวางแผนแบบเป็นบาร์เทนเดอร์ที่แซ่บที่สุดในวงการ
อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ที่เขาวางไว้ให้หรือว่าคิดเอง
คิดเอง
เธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้